โหมีคนดูน้อยแม่ วันนี้ว่างมานอนสระผมอยู่ เออหน้าช่าง <laughs>
เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ สภาพเวลาตัวเองนอนดูไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย สระผม ใช่สระผมอยู่ เครียดซะเอง <laughs> สวัสดีค่ะ คนเยอะยัง สามร้อยละสามร้อยสี่ร้อยละสี่ร้อยละ <laughs> กำลังตั้งใจอ่านคอมเมนต์อยู่นะ แต่แบบ เสียงแหบอะ <laughs> นอนอยู่แล้วเสียงเป็นอย่างเงี้ยน่ากลัวมาก กินข้าวยังยังเลย ชอบพี่เล่นกับพี่โทนี่น่ารักมาก เคมีเข้ากันมาก ขอบคุณนะคะ ลองโทรศัพท์ตกใส่หน้า เคยแล้วอะโคตรเจ็บ ผมผมไปหมดเลย
ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ อยากเกาแรงนะเดี๋ยว เดี๋ยวอะไร ผมร่วงหมดหัว ป้าดูดิเต็มหมดเลย <laughs> เมื่อไหร่จะทำสีผมใหม่ เดี๋ยวจะไปทำกลับแล้วเร็วๆนี้อะ นี่ทำอะไรกันอยู่เหรอคะ ทำไมถึงว่าง มานั่งเล่น Facebook ไม่ทำงานเหรอ ไม่เรียนเหรอ เออวันก่อนไป fitting ละครมา ยุทธการสลัดนอ เปิดกล้องกลางเดือนหน้า คือนางเอกต้องสลัดนอทิ้งอะ คือแบบแรด <laughs> หน้าฉ่ำมงมากค่ะ อ๋อปิดเทอมแล้ว อ้าวนี่เขาปิดเทอมอยู่เหรอเขาไม่ได้เปิดเทอมแล้วเหรอ หรือว่ามหาลัยงง เด็กๆเปิดเทอมอยู่ใช่ไหม น่ารักขอยิ้มสดใสหนึ่งทีค่ะอืมใส่ไหม แอบเจ้านายมาดูอยู่เลิศ ดีเข้าไปอีก เปิดบริษัทที่บ้าน ง่วงมากเลยสอนอยู่โรงเรียนยังไม่เลิก หน้าแน่นจอมากเลยเอาไปครึ่งเดียวพอกลัว มหาลัยเพิ่งจะปิดอ๋อ แต่มัธยมเพิ่งเปิดใช่ไหม จะเล่นได้เหรอคะพี่โฟไม่แรดถ้าจะเล่นยากไม่รู้อีก <laughs> รู้ได้ไงไม่แรด <laughs> อ๋อมหาลัยปิดเทอมอยู่โอเคดีค่ะ มาคุยกัน ฟันสวยมากดัดฟันเนาะ อยากฟันสวยไปดัดฟันดู <laughs> เพลินไหมเพลินดีอะ เอามุมเสยปะ น่ากลัวปะเอาน่ากลัวอะ โหมีคนดูน้อยมาก วันนี้ว่างมานอนสระผมอยู่ เออหน้าช่าง <laughs>
เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ สภาพเวลาตัวเองนอนดูไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย สระผม ใช่สระผมอยู่ เครียดซะเอง <laughs> สวัสดีค่ะ คนเยอะยัง สามร้อยละสามร้อยสี่ร้อยละสี่ร้อยละ <laughs> กำลังตั้งใจอ่านคอมเมนต์อยู่นะ แต่แบบ เสียงแหบอะ <laughs> นอนอยู่แล้วเสียงเป็นอย่างเงี้ยน่ากลัวมาก กินข้าวยังยังเลย ชอบพี่เล่นกับพี่โทนี่น่ารักมาก เคมีเข้ากันมาก ขอบคุณนะคะ ลองโทรศัพท์ตกใส่หน้า เคยแล้วอะโคตรเจ็บ ผมผมไปหมดเลย ไม่เป็นไรค่ะ อยากเกาแรงนะเดี๋ยว เดี๋ยวอะไร ผมร่วงหมดหัว บ้า ดูดิเต็มหมดเลย <laughs> เมื่อไหร่จะทำสีผมใหม่ เดี๋ยวจะไปทำกลับแล้วเร็วๆนี้อะ นี่ทำอะไรกันอยู่เหรอคะ ทำไมถึงว่างมานั่งเล่น Facebook ไม่ทำงานเหรอ ไม่เรียนเหรอ เออวันก่อนไป fitting ละครมา ยุทธการสลัดนอ เปิดกล้องกลางเดือนหน้า คือนางเอกต้องสลัดนอทิ้งอะ คือแบบและ <laughs> หน้าฉ่ำมงมากค่ะ อ๋อปิดเทอมแล้ว อ้าวนี่เขาปิดเทอมอยู่เหรอเขาไม่ได้เปิดเทอมแล้วเหรอ หรือว่ามหาลัย งง เด็กๆเปิดเทอมอยู่ใช่ไหม น่ารักขอยิ้มสดใสหนึ่งทีค่ะอืมใส่ไหม แอบเจ้านายมาดูอยู่เลิศ ดีเข้าไปอีก เปิดบริษัทที่บ้าน ง่วงมากเลย สอนอยู่โรงเรียนยังไม่เลิก หน้าแน่นจอมากเลย เอาไปครึ่งเดียวพอ กลัว มหาลัยเพิ่งจะปิด อ๋อ แต่มัธยมเพิ่งเปิดใช่ไหม จะเล่นได้เหรอคะพี่โฟไม่แรดถ้าจะเล่นยากไม่รู้อีก <laughs> รู้ได้ไงไม่แรด <laughs> อ๋อมหาลัยปิดเทอมอยู่โอเคดีค่ะ มาคุยกัน ฟันสวยมาก ดัดฟันเนาะ อยากฟันสวยไปดัดฟันดู <laughs> เพลินไหมเพลินดีอะ เอามุมเสยปะ น่ากลัวปะเอาน่ากลัว